เอาตามมีตามเกิดนี่แหละ เฮีย มาแล้วน่ะ ต่อเนื่องเลยวะเฮ้ยมันเพิ่งจะฉวยมันจะพูดว่ามันฉวยดึกจังวะ นี่ลากเข้ามาชิ่งมันยาวชิ่งมันยาว
ใช้ชื่อเดียว
นะครับ ให้มันเลื้อยไง
โชว์โชว์โชว์
ช่วยหน่อย ครับช่างมัน
วางคันวางคัน
ครับ เอ้ยแล้วไอ้นู่นมาก็ไม่เอามา เมื่อกี้เฮียเขาบอกให้หยิบมาก็ไม่หยิบมานี่ไงเฮียผ้านี่ นี่ถุงมือนี่ ครับโชว์เขาหน่อยแหมเราเห็นตัวแล้ว ไวจัง ไอ้แอ๊ก ขึ้นมาแล้วนะครับตัวที่สองของเรา เฮียไอ้นั้นมันติดปะครับ มานี่มันอ่ะเฮียมาทางนี้มันจะบังไฟ เราเห็นตัวปลาแล้วนะครับหลังจากที่เรานั่งเฝ้ามาตั้ง 5-6 ชั่วโมง
นั่งเฝ้านอนเฝ้า
นั่งเฝ้านอนเฝ้า รอจังหวะนี้แหละโอเค ครับ ติดเบ็ด อุ้ยเฮียระวังระวังระวัง ระวังระวังผมมีสามทางอยู่ตรงนั้นน่ะ
น่ากลัวตรงนี้แหละน่ากลัวตรงสามทางนี่แหละ
น่ากลัวไงเดี๋ยวไม่ต้องรีบมันหรอก เดี๋ยวผมส่องไฟให้อ่ะ มันจะบาดแล้วเฮียสามทาง เอาออกปลาก่อนเอาปลาออกก่อน ครับปลดปลาออกก่อนครับเห็นปะ ฝั่งนู้นไหนวะครับนั่นแหละนั่นแหละใต้ปีกนั่นแหละ
มองไม่เห็นตัวเบ็ด
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นเนี่ย
ไหนวะ
นี่ไง
ติดตรงไหนวะ
เนี่ยเบ็ดมันทะลุอะไรเงี้ยจับดูว่า
ทะลุมา
มันทะลุไปนู่นน่ะ มันกลัวอะไรตามทางเฮียสามทางอยู่กับมือ
ครับเห็นแล้ว
ครับกลัวไงมันสะบัด สาม สองลุมหนึ่งครับ <laughs> ไอตัวนี้เล็กกว่าตัวโน้นนะนะ
ใช่
ตัวนี้เล็กกว่าไปเงียบไปเลยไหนๆก็ไปแล้ว เอาเหยื่อหมึกมาด้วย <laughs> เฮ้ยผมมีส่วนร่วมนะผมเป็นคนเกี่ยวเหยื่อนะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวไม่มีส่วนร่วม
ไปเอาคันมาไว้ข้างหลังไว้
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว มาแล้วเนี่ย
เก๋า
ปลาเก๋าปลาเก๋า นุบนุบ ลอยแล้วเนี่ยอยู่แล้วมันขึ้นแล้ว ปลาเก๋าคือลอยแล้วเนี่ยเนี่ยสวิงเราอยู่ไหนไม่รู้ อยู่ข้างหลัง ผมไปไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้อง ดึงขึ้น
ยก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 ตัวใหญ่กว่าตัวแรกอยู่
กินสามทาง
สามทาง เดี๋ยวเฮียขอมุมหน่อยขอโทษนะครับภาพไม่สวย นี่ เดี๋ยวกล้องเข้า ไม่รู้ตัวเล็กตัวน้อยเราก็
ไปครับ
นี่โอเคเดี๋ยวจะหาว่าเรามานอน <laughs> ปลากินดึกนะเฮียเนาะ
ใช่ครับ
กินดึกมากเลย
ไอ้หนังยาง เดี๋ยวนะหาครีมก่อน
เฮียเก็บไปไหน
เกง
<laughs> แล้วจับมือจับปลาข้างซ้ายนะครีมอยู่ข้างซ้ายด้วยนะ <laughs> นะครับทำการปลดปลาก่อน
ครับ
ตบเลยอย่างเงี้ยไม่ กินสามทางเลยนะกลืนเลยอ่ะ
คืนเลย
ตายยังเขียดงานนี้ โอเคครับลุ้นตัวต่อไปเนาะ